สวัสดีทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับก็ตามคำขอนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับขอเข้ามานะครับว่า อยากจะได้เลขล่างนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางไปประกอบการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเร็วๆนะครับ ก็เริ่มเห็น แม่ค้าเดินขายแล้วนะครับ บางที่ก็ขายก็ ครึ่งแผงแล้วก็มีนะครับผม เราก็จะรีบๆทำนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันก็ฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับผม คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังนะครับคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel นะครับ สูตรนี้นะครับก็เป็นเด่นล่างนะครับที่เข้ามายาวเหมือนกันนะครับที่แอดนำเสนอไปแล้วก็เอาไปชนกับเพื่อนนะครับ แล้ว รู้สึกว่าเขายังไม่หลุดนะครับแล้วก็ที่นำเสนอมาแล้วก็ไปชนกับเพื่อนนี้ก็1งวด2งวด3งวด4กับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเป็นงวดที่26นะครับที่เขาเดินนะ แต่เขายังไม่หลุดนะครับงวดที่แล้วก็เข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับมาที่2แล้วก็4เลยนะครับผลรางวัลเลขล่างออกที่42นะครับผม ก็เราจะใช้ ตรงนี้นะครับบวกกันหลักร้อย ร้อยบนหน่วยบน10หน่วยล่างนะครับแล้วก็หน่วยคอ2ร้อยคอ4นะครับบวกกัน ได้เท่าไหร่ก็มาตั้งไว้เลยนะครับอย่างงวดที่จะถึงนี้นะครับผมเราจะใช้สูตรนี้ไปชนกับแต้มรวมนะครับผม งวดที่จะถึงนี้นะครับก็ บวกกันแล้วนะครับรวมกันแล้วก็ได้ลงท้ายด้วย2นะครับแล้วก็2มาตั้งเลยนะครับผม ก็ไล่ไป2แต้มนะครับบวก2คงที่นั่นเองนะครับก็จะเป็น4 4บวก2คงที่นะครับก็จะเป็น6นะครับเราค่อยไล่ ไปเป็น7 8นะครับก็จะได้เด่นล่างนะครับ <coughs> อยู่ที่2 4 6 7 8นะครับ2 4 6 7 8เดี๋ยวเราก็จะเอาชุดนี้ไปชนกัน กับ แต้มรวม2ตัวล่างนะครับผม2 4 6 7 8นะแล้วก็ แต้มรวม2ตัวล่างนะครับผม ชุดนี้นะครับ2ชุดนี้ก็เป็น2ชุดที่เข้ามาต่อเนื่องนะครับผม2ชุดที่เข้ามาต่อเนื่อง แค่ก็นำเสนอหลายงวดแล้วนะครับผมรวมทั้งงวดที่แล้วก็ได้นำเสนอนะครับ บางท่านก็จะจำได้ที่เคยดูนะครับจะสังเกตเห็นเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับท่านที่เคยดูผ่านตาก็จะอ๋อจำได้นะครับกระดาษแผ่นนี้แหละนะครับที่ลงให้นะ งวดที่แล้วนะครับ ก็คือสูตรที่1ได้ที่156789สูตรที่2ได้9024567นะครับชนกันที่5679นะครับผลรางวัลออกที่ ผลรางวัลอยู่ซ้ายมือนะครับผลรางวัลออกที่42นะครับ4บวก2เป็น6นะครับก็มาที่แต้ม6นะครับคือ6แต้มนะครับผม เส้นสีเขียวนี้นะครับอย่างที่แอดอธิบายให้ฟังตั้งแต่หลายๆคลิปนะครับคลิปนี้ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่า เมื่อก่อนนี้เขาเข้ามานะครับ คือ ถัดขึ้นไปนะครับเขาเคยเข้านะครับแล้วยาวลงมาหลายงวดแล้วนะครับ15 16งวดนี้เขาไม่มานะครับแอดก็เลยเอาให้เป็นเลขดับซะนะครับ หรือเขาจะลอยมางวดไหนก็ยังไม่ทราบนะครับก็ยังไม่ได้ทิ้งนะครับ ถ้าเกิดเขาดับไม่อยู่นั่นก็คือว่าเขาทำงานนะครับผมแต่งวดนี้เราก็จะใช้ ทั้งหมดก่อนนะครับเพราะว่า ตัวชนอาจถ้าเกิดเยอะนะครับถ้ามันชนกันเยอะเราก็จะใช้นะครับถ้าชนกันไม่เยอะเราก็ยังไม่ต้องใช้นะครับเราก็จะเอาตัวชน ไปใช้ใน ตัดกันเลยนะครับกับเลขเด่นนะครับ งวดนี้นะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับสูตรที่1นะครับคำนวณได้2 6 7 8 9 0สูตรที่2คำนวณได้3 4 6 8 9 0 1นะครับ2สูตรนี้นะครับก็จะชนกันที่6 8 9 0นะครับก็คือ2ไม่ชนนะครับ2ไม่ชน2ไม่มีนะครับก็6มีนะครับนี่เอาไว้นี่นะครับ7ไม่มีไม่ชนนะครับ8ชนกันนะครับก็ชนกับตัวนี้แล้วก็ชนเส้นสีเขียวด้วยนะครับก็มาใส่ตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็9นะครับก็ชนกับ9นะครับมีนะครับผมมาใส่ตรงนี้ไว้0นะครับ ก็ มีนะครับชนก็เอามาใส่ตรงนี้ไว้นะครับ ถ้าเราไม่อยากจะใช้8ว่ามันดับอยู่นะครับเราก็ไม่ใช้นะครับมันก็จะ เหลืออยู่แค่3ตัวก็คือ6 9 0นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปจับคู่กันก่อนจับชนกันก่อนนะครับส่วนแต้ม8ถ้าใครไม่ใช้ก็ค่อยเว้นไว้นะครับ เรามาดูกันนะครับ แต้มรวม2ตัวล่างนะครับผมก็ได้อยู่ที่6 8 9 0นะครับผม เลขเด่นล่าง 2 4 6 7 8นะครับได้ตัวเดียวกับงวดที่แล้วเลยนะครับผม แล้วเรามา จับคู่กันนะครับมาชนกัน แอดได้ชนไว้ ให้อยู่ในหน้าไหน นี่นะครับ รวบรัดเรานะครับผมประหยัดเวลานะครับ เด่นล่างนะครับเด่นล่างชนแต้มรวมงวดประจำวันที่1กันยายนก็คือเดือน9 65นี้นะครับ แต้มรวมนะครับแต้มรวมที่ได้สักครู่นี้นะครับ ก็ได้อยู่ที่แต้มรวมจะแนวขวางนะครับแนวตามเส้นนะครับ ตามเส้นบรรทัดเลยนะครับก็ได้อยู่ที่8906นะครับที่ชนกัน2สูตรนะครับ ส่วนเด่นนะครับเด่นล่างก็ได้อยู่ที่2 4 6 7 8นะครับผม ลงมาเป็นแนวตั้งนะครับผม ก็อย่างเช่นเคยนะครับ บางท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่าแต้มรวมแบบเป็นยังไงนะครับทำไมถึงเรียกแต้มรวมนะครับบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้ยังไม่ทราบนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับอย่างเช่น เลขเด่น2 4 6 7 8นี้นะครับ ใน10หน่วยล่างนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่านะครับสูตรเราเดินต่อถ้ามันเข้าต่อนะถ้า2มานะครับ2บวกอะไรจะได้8นะครับ ก็2บวก6ก็คือ2 6 8แต้มนั่นเองอย่างนี้นะครับ แล้วก็2มาถ้าเกิด2มาอีกนะครับ2บวกอะไรได้9ก็2 7นะครับ9นะครับ9แต้ม2มา2อะไรได้0 2บวกอะไรได้0ก็2บวก8นะครับ2บวก8ได้0ก็คือ0แต้มนะครับ2บวกอะไรได้6นะครับก็2บวก4นะครับก็เป็น6 6แต้มนั่นเองนะครับผม4ถ้า4มา4บวกอะไรได้8 4 4 4บวกอะไรได้9 4 5 4บวกอะไรได้0 4 6 4บวกอะไรได้6 4 2 6ถ้า6มา6บวกอะไรได้8 6 2 8แต้ม6บวกอะไรได้9 6 3 6บวกอะไรได้0 6 4 6บวกอะไรได้6 6 0ก็เป็น6เหมือนเดิมนะครับก็คือ6แต้ม7ถ้า7มา7บวกอะไรได้8นะครับก็7บวก1ได้8 8แต้ม7บวกอะไรได้9 7บวก2ได้9นะครับ9แต้ม7บวกอะไรได้0ก็7บวก3นะครับก็0แต้มนะครับ7บวกอะไรได้6 7บวก9ได้16คือ6แต้มนะครับ8บวกอะไรได้8เหมือนเดิมก็8บวก0ก็ได้8เหมือนเดิมนะครับ8แต้ม8บวกอะไรได้9 8บวก1นะครับ8บวก1ก็เป็น9 9แต้ม8บวกอะไรได้0ก็8บวก2 8 2 0แต้มก็คือ10คือ0แต้มนั่นเองนะครับ10โทษที8บวกอะไรได้6 8บวก8ได้16ก็คือ6แต้มนะครับ8 8 6แต้มนั่นเองนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะได้อยู่ที่4 5 20 20ชุดนะครับ20คู่ชุด4 5 20คู่ชุดนะครับผมไปกลับนะครับก็เป็น สูตรที่เราใช้ตลอดนะครับก็เข้ามานะครับผม ก็เอาไว้ตามนี้ก่อนนะครับผมเป็นชุดไปกลับนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยหา10หน่วยล่างนะครับ ก็เป็นสูตรที่เข้าในงวดที่แล้วนะครับ คู่ชุดล่างนะครับเราก็จะเอาคู่ชุดนั้นมาตัดนะครับ มาดูมาชนกันดูว่า ชุดไหนจะตรงกันบ้างนะครับจะตรงกันที่ชุดไหนนะครับจะตรงกันที่กี่คู่ชุดนะครับผมจากที่หลายๆคู่ชุดนี้20คู่ชุดนี้ ก็อาจจะเหลือสัก 5-6 ชุดนะครับผมพอประมาณนั้นนะครับผม ก็ ทำให้ดูแล้วนะครับผมสมาชิกที่ขอมานะ ชอบชุดไหนก็ไปกลับนะครับก็เลือก ดูเลือกชมนะครับว่า ตรงกับที่ตัวเองคิดไว้หรือเปล่านะครับก็ขอบคุณนะครับที่สนใจนะครับในสูตรของเรานะครับผม ขอบคุณที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณที่แนะนำเข้ามานะครับก็อยากได้สูตรไหนหรือว่าอยากดู อันไหนนะครับ110หน่วยนะครับหรือว่าเลขเด่นเลขดับเลขตัดนะครับก็บอกกันได้นะครับผม จะมาหามาทำให้ดูนะครับ ก็จะได้อยู่ที่26 27 28 24นะครับ44 45 46 42 62 63 64 60 71 72 73 79 80 81 82และ88นะครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ก็เลือกดูว่ามีตัวไหนที่ตรงกับที่คิดไว้หรือเปล่านะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ